Welcome to Bookworm Adventures.
สวัสดีทุกคนครับผมต้อนรับเข้าสู่เกม Bookworm Adventures นะครับผมกลับมาพบอีกครั้งกับ น้องตอร์ปิโดนะฮะ วันนี้ครับเราจะมา Adventure กันต่อเป็น อี พี ที่ สาม โดยเริ่มกันที่ Chapter ห้า นะครับผม The Underworld นะครับผม ไปดูกันเถอะว่าจะเป็นยังไง อ๋อ นี่ครับ หลังจากที่เราได้อ่า Treasure มาเยอะๆนะครับ เราจะสามารถเลือกได้ สาม ชิ้นต่อการลงไป Adventure ครั้งหนึ่งนะครับ ผมว่าผมก็จะเอา เอานี่แหละธนูนะครับ เอาโพไซดอนแล้วก็เพิ่มเลือด ไอ้ stun ก็ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่มั้งผมว่า Continue ไปเลยครับ มาดูซิว่าวันนี้น้องหนอนเราจะพิชิต เราเหมือนมาโลก โลกใต้ดินนะ ว้าว You do not belong here อาจิ้วใส่มันไปสักทีหนึ่งนะครับ มาคำว่าอะไรดี เอ่อ remix ได้ป่ะ remix มี x เปล่า ไม่มี remi ไม่มี minute อีกแล้วเหรอ ไม่ได้ marine นะไม่ได้ไม่ได้ มิว มิว move mover mover อีกแล้วอ่ะ mover อีกแล้วเฮ้ย ใช่ไหม mover เราเคยไปยังยังนี่ โอ้ย โดน อ๋อดีครับได้โล่โพไซดอนไว้ active ได้ไหม motive motivate motivate V A T E เยี่ยม สวยครับ โอ้ มัน regen ได้นะครับ คำว่าเอาแบบ จะเอาตัว U ออกอ่ะ มีคำว่าอะไรบ้างนะ นู อุ้ย อีกดวงนึงมา เอาอยากได้ เอาอยากเอาตัว U ออก must โอเค เรียบร้อยหนึ่งศพ อะไรวะโลก โลกข้าง โลกข้างใต้ยังมีแต่แบบพูดผีวิญญาณเนี่ยนะ approach Rove February ได้ไหม ไม่ได้ beef grab grade นี่ grade จัดไปครับ อุ้ย smooth mood loot foot lift Taboo Smurf ได้ป่าวะ ใช่ไหมจำได้ว่า อี พี แรกๆเราจะเอาคำว่า มันเขียนยังไงวะ Smurf วะผม Smell My Smile เออ Smile ได้เนี่ย Fly Flame S M I L Smiler จัดไปครับ เฮ้ย มัน power up แล้ว โอ้โห โดนประมาณสองดวง ทุกคน อะไรดีอะ B E A เอ้ย beauty ได้ป่ะ beautiful อะไรอย่างงี้ป่ะ B E A U T I F Beau beauty beautifier
Awesome.
yes awesome อืม จุกจุกไอ้หนู รี sniff สมัย ชีต เช้า อุ้ย draw draw ได้นะจริง draw internet หรือเปล่าเฮ้ยได้ป่าวะ inter โอ้ย r มันติดตัวเนี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรครับ internet มีไหม internet ed interwy เออ interwy ไม่ได้เหรอ inter internet แล้วกัน โอเค intern อินเทอร์เน็ตไม่ได้เหรอ อะไรวะ สองดวงเองครับ เบาๆ โอ้โห คิว ยู มาทีนี้ เป็นเรื่องเลยทีนี้ ทุกคนเอาคำว่าอะไรดีอ่ะ มันยากดูยากมากเลยอะโค้ดได้ไหมเออ โค้ด Q U O T E เอ้ย ได้ โค้ดเท็ดอืม เอฟ อี เยอะมากๆเลยอะ Flip มาเบาๆ อุ้ย อืม Sure เออ ตายเถอะ จริงๆเมื่อกี้น่าจะ Scramble ไว้เนี่ย เพราะว่าเราเลือดเราสบายอยู่แล้วครับ Y ได้ไหม Y Y แบบ Y เนี่ย Y F W H I N E I N C N E Y นี่ได้ไหม Y นี่ เอ้า ได้เฉย ว้าว สามดวงกับสี่ครับ โอ้ย โดนตัน มีบุฟเฟ่ไหม อืม อ๋อ ทุกคน believe เชื่อ ความเชื่อ B L I E V E believe อุ้ย โดนตัน อืม off option โอเค ตายเธอ อืม เจอนักรบผี อืม Formula Formula One นี้ได้ไหม Formula ฮะ ได้เฉย ฟอร์มูเล่ เหมือนกันปะวะ อืม จุกจุกอุ้ย อืม Puffer ได้ไหม ใช่ป่ะ มันคือปลาปักเป้าหรือเปล่า puffer ไม่แน่ใจ คุ้นๆนะเหมือนเกมนี้ไอเกมกินปลา คิว ยู มาอีกแล้ว ดวงเดียวไหมมอ โอเค โอ้หมาป่าโหเลือดเยอะจัด แล้วเราได้น้ำยามาอีกขวดครับ เป็นสามารถล้างพวก debuff ได้เนาะ พวก negative effect นะครับ รีแควร์ได้ไหม ขาด R อีกตัว Request ไม่ได้อีก Quake ได้ไหม Quake พวก Earthquake อะไรเงี้ย Q U A K E Quaker คืออะไร อุ้ย โดนตัน อืมจุกโอ้มันตีทีละหนึ่งเลยเหรอ โดนอีกแล้วครับ โอ้ย เพิ่มเลือดก่อน โอเค เพิ่มทีละสอง draw Drive ได้ไหม เอา draw ไปก่อน draw with ไม่ได้ claw เนี่ย claw crew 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 ลูกเรือใช่ไหม fish อืม เมื่อกี้ลูกเรือต้องเป็น นี่ป่ะ bow head H E A D หัวเรือเติม S เข้าไป เออ แตก บอสยัง บอสยัง level up แล้วครับ อืม ได้เลือดเพิ่ม โอ้หกดวงครับ โอ้โห เซบิลัสว่ะ เซบิลัสก็มาครับท่านผู้ชม Genesis ไม่ได้ อะไรดีอ่ะ Unify เออ ได้ปะวะ U นี่ อย่างนี้ป่ะวะ
Nice.
Unify อืม โอ้ย โดนตัน โอ้ย เจ็บ อ่า G U A V A อ๋อ กัวฟ้า เติม S ฝรั่งหลายลูก Listen เนี่ยมา listen L I S T E N listen มีไหม listening ไม่ได้เอาอันนี้ไหมครับ โอ้ย จุกอยู่แล้วอ่ะ มีไนลอนไหมนาย N เยอะผมขอสแครมได้ไหม scramble โอ้ย เจ็บ เพิ่มเลือดหน่อย อืม ไม่ได้เหรอ เฮ้ย คา carnivore เออ เติม S carnivore เติม S ขอ book power หน่อยแล้ว ตายไหม carnivore คือจะเป็นสัตว์กินกินเนื้อวะใช่ไหม อืม แตกครับ สมบัติใหม่อะไรค้อนทอปะเนี่ย Hephaestus Hammer นะครับ เขาบอกว่า is of Lex Attack การโจมตีของเล็กในแต่ละครั้งเนี่ย จะเพิ่มพลังโจมตี half a heart of damage ครึ่งหนึ่งเหรอ หัวใจครึ่งหนึ่ง ก็ดีนะ ก็คือตีแรงขึ้นใช่ไหม ผมว่าเราเอามาแทนพวก เอ็ก วาย แซด ไหม รู้สึกว่าแบบเราไม่ค่อยได้ใช้คำแบบ เอ็ก วาย แซด เลยอะ แต่ว่าเอาไปเพิ่มแบบ เฮ้ย มินิเกมใหม่เหรอ เหมือนมีมินิเกมอะเมื่อกี้ เอาไม่ใช่มินิเกม เป็นเพชร อ๋อ ใช่ มันเป็นเพชรครับ จำได้แล้ว เป็นเพชรสีสี เวลาใช้มันจะมีเอฟเฟกต์นะครับ งั้นเราเปลี่ยนเป็นนี้ นี้ นี้ จัดไปครับ อ๋อ นี่ไงทุกคน มันจะได้ อ่า เป็นตัวพิเศษนะครับ เป็นเอฟเฟกต์นะครับผม เพิ่มพลังก็มี ติดพิษก็มี heal ก็มีอะไรเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยมันบอกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage boost ไปเลยนะครับ เจ๋ง เราต้องหาคำที่มีตัว U ใช่ไหม ทำไมผมนึกถึงคำว่าโพไซดอนวะนะ ไม่ได้ วันนี้มันโพส อืม โมเดเล โมดูเลตได้ไหม โม โมดูเลตปะ เอ ที โมดูเลต โมดูเลต เติม S ชุดเดียว โอ้ย ติดพิษด้วย โอ้ อันนี้ตัว O สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage หืม สุดจัด งั้นเราจะใช้แบบสั้นๆแล้วกันนะครับ แบบ ฟีด อยากใส่คอนเวิร์ตแล้วเข้าไปเตะหน้ามึง แคสโนวาอะไรได้ไหม สโน บ้านเหรอ เฮาอะไรไหม H O U S E house ได้ครับ มีเติมอะไรไหม ยังไง house plant กระถาง อืม ช่วงนี้ปลูกผักซอมบี้เยอะนะ แตกไหม อือหือ คลัชเดียวแตก ว้าว อือหือ สิ่ง ตัวอะไรเนี่ย ขาเป็น ขาเป็นตัวอะไรไม่รู้ ตัวเป็นสิงโต จมูกเป็นอะไรอ่ะ หางแมงป่อง อันนี้อะไรครับยิ อ่าเมื่อกี้ไม่ได้ดู อ๋อ นี่ฮิว ฮิวเล็กซ์นะครับ G A R D E N Gardener มีไหม ไม่มีไม่มี E R ถ้ามี E R นะ จัดไปครับทุกคน อืม ได้เชลขึ้นมาด้วย สุดจัด Return รูปีนได้ไหม Group G R O U P Grouper อืม Brain มา Brain อันนี้อะไรอ่ะ สามสิบ damage เก็บไว้ได้ไหม Rain ไว้ R A I N Rain เบาๆไอ้หนู อือหือ ตัวอะไรวะเนี่ย Q U มาอีกแล้วครับ คำว่าอะไรดีฮะ Labor ได้ไหม Labor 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 อืม Power down โอ้ย ติดตัน อือหือ ติดพิษครับ Empire ได้ไหม Prime ขอสแครมแล้วกัน โอ้ติดสถานะเยอะเหลือเกิน โอ้ย พิษ พิษหนักมาก เอ๋ผมว่าน่าจะได้คำ Universe Universe ใช่ไหม Universe V E R S E แต่ถ้าเป็น Universe Universal ได้ไหม
Excellent. Excellent.
อืมเติม S อีก อืมจัดหนักจัดเต็มครับ คิดว่าตายไหม ไม่รู้ต้องรอโอ้ตาย โอ้โห พอมีตัวอัญมณีมาช่วยนี่แบบ สุดจัดประหลัดบอก Happy wish talk about overkill ต้องใส่ behavior อยู่ไหมเนี่ย Behave
Nice.
Vier ไม่ได้อ่ะ I E R behave เฉยๆ เติม S astonishes ไปลูก อืม ได้ชิลเพิ่มอีก อืม สุดยอดครับ motivate อีกแล้วอ่ะ moti โม อือหือ ไม่ได้ไม่ได้ motival ไม่มี โม motive motive ได้ motive ได้ โอเค โอเค จุกๆอ่ะ บอกเลย
Level up.
โอ้ Attack เพิ่มครับ อือหือบอส มิโนทอร์ ตัวใหญ่จัด ฟลูม ฟูมฟาร์เมอร์ อืม มัฟฟิน อืม ฟลู ฟลูม ฟลูม ฟลูเวียลได้ไหม ฟลูเวียล ของเหลวแม่น้ำอะไรพวกเนี้ย ใช่ป่าวะ F L U V I A L ฟลูเล่นไม่มี Fantastic สุดยอดไปเลย อัดยาเข้าไป ไปครับ อืม หนัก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  ลิเนียได้ไหม ไม่ได้ Nurse ใช่ไหม Nurse N U S E Nursery ได้ไหม Nursery เอ้ย ได้ว่ะ Nursery Nursery Man ได้ไหม Nursery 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 Man คืออะไรครับ Nursery มันแบบสถานรับเลี้ยงเด็กดูแลเด็กอะไรอย่างเงี้ยป่ะ อ้าว จัดไป อืม เรียบร้อย โอ้โห หนักๆ นี่ผมรอเบอร์เกอร์เลยเนี่ย อ้าว ไม่มีตัว U Boot of Theseus Upgrade อ๋อ มันเป็นอัปเกรดของ Icarus ครับ อันนี้จะกันสตันทุกรอบ เฮ้ยเจ๋ง เมื่อกี้อยากได้แฮมเบอร์เกอร์มากเลยนะฮะ เฮ้ย มีมินิเกมครับทุกคน มินิเกม
New minigame.
ไป เราเล่นมินิเกมก่อนไป นี่ และด่านต่อไปที่ผมเคยบอกเป็นมังกร ห้าหัวครับ เราเล่นมินิเกมก่อนดีกว่ามา เขาให้ทำอะไรอ่ะ Guess my word in ห้า turn คือทายคำภายในห้าครั้งเหรอ หิน คุณคุณนั่นเนี่ย คือไง คือเริ่มด้วย N เหรอ N U อ่ะ N U อ๋อ ต้องทายคำให้ถูก ผมว่า nurse ต้องมาแล้ว N U R R S E nurse submit อ๋อ โอเคครับ แปลว่า ถ้าสีทองคือถูกแล้ว แต่ถ้าสีเงินคือถูกแต่ว่าอยู่คนละตำแหน่ง อันนี้คือไม่มีนะครับ ใช้ไปแล้ว คำว่าอะไรดีอ่ะ มี S มี N มี H แต่ว่า S ต้องอยู่ ผมว่าอาจจะอยู่ท้ายหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ E เหรอ Nice ไม่ได้ คำอะไรมี N กับ S วะ N E N O ไม่มี E ด้วยนะ อะไรดีอ่ะ ที่ไม่มี R ไม่มี E ไม่มี U อืม Nail เหรอ N A I L S ผมว่าใช่ เฮ้ย มี L กับ S N L S ถูกครับ แต่ I อยู่ผิดที่แปลว่าต้องเป็น I L เอ้ยแปลว่าเป็น N I ใช่ไหมมันต้องเป็น N I N ถูกแล้ว N I New เหรอ News คำว่าอะไรวะ ไอตัวเนี้ย N I L L เหรอ News เอ้า แปลว่าอะไรวะ ผมหาแป๊บนะ new new ไม่เห็นมีความหมายเลย อะไรครับเนี่ย คือมันเป็นตัวอื่นไม่ได้ มันจะเป็นนิก นิ้วอะไรไม่ได้เลยครับโอ้แล้วเราได้ ว้าว ได้ยาได้อะไรเพิ่มด้วยครับ โอเคครับทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ น่าจะใกล้จบแล้วแหละผมว่านะ อีกประมาณ สอง อี พี เนาะใช่ไหม ก็เดี๋ยว อี พี หน้าปุ๊บ แล้วก็อีกปุ๊บปุ๊บ น่าจะพอดีครับผม โอเคครับผม งั้นวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ